ห้าอันดับรถเก๋งยอดฮิตนะคะรายได้หมื่นห้าออกคนเดียวได้เลยไปดูกันเลยนะคะ มาดูรุ่นนี้กันเลยนะคะนิสสันอเมร่าคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะเอ้ยไม่ใช่คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองมามาดูอีกรุ่นนึงเลยค่ะคันนี้เป็น Honda Brio นะคะคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทเช่นเคย มาดูรุ่นนี้อ่ารุ่นนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน รุ่นนี้ Honda City ปี สองพันสาม คันนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะขออีกรุ่นหนึ่งละกันเป็นรุ่นนี้ละกันสองรุ่นนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะคันนี้ปี สองพันสิบสอง คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆคนไหนคะที่รายได้ หมื่นห้าพัน นะคะ สามารถออกรถเก๋งได้เลยนะคะ ออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำได้เลยค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ หรือเพื่อนคนไหนนะคะที่รายได้ไม่ถึง หมื่นห้าพัน แล้วอยากออกคนเดียวนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่จ๋าได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จ๋าจะมาแนะนำนะคะว่ารุ่นไหนออกรถได้บ้างเพื่อนคนไหนคะที่สนใจออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งมือสองกระบะมือสองหรือว่าเป็นรถครอบครัวมือสองและกำลังหารถมือสองสภาพสวยๆนะคะ อย่าลืมกด add ไลน์มาได้เลยนะคะซื้อรถที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆสักคันนึกถึงพี่จ๋าเฉลิมชัยรถบ้านได้เลยค่ะ